แม่ช่วงนี้เขมรกู้หน้ากันใหญ่เลยนะครับล่าสุดได้มีการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนรวมถึงชาวปากีสถานได้เกือบ200คนเลยนะครับและในข่าวเนี่ยเสียดายไม่มีคนเขมรสักกับคนเลยนะครับ ฟังแล้วมันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่นะครับเนี่ยทำไมไม่มีคนเขมรสักกับคนก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ที่โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันอย่างเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าต้องขอเท้าความไว้นิดนึงนะครับว่าประมาณสัก 1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาโดนสื่อจากต่างประเทศเล่นอย่างหนักเลยนะครับเริ่มต้นที่สื่ออังกฤษก่อนเลยนะสื่อยักษ์ใหญ่อย่างสกายนิว ได้มีการเปิดเผยนะครับว่า Cambodia เนี่ยเป็นศูนย์รวมแห่งแหล่งอาชญากรที่น่ากลัวระดับต้นๆของเอเชียและถัดมานะครับก็เป็นสื่อของเกาหลีใต้ได้มีการออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชาเนี่ยเต็มไปด้วยแก๊งโจรกรรมแก๊งอุ้มหายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถ้าใครไม่อยากจะเดือดร้อนอย่าลิเอาเท้าไปเหยียบที่ Cambodia โดยเด็ดขาดและหลังจากนั้นนะครับก็มีสื่อจากประเทศอินเดียนำโดยสถานทูตอินเดียนะครับได้มีการแจ้งเตือนคนอินเดียทุกๆคนในประเทศว่าอย่าหลงเดินทางไปที่กัมพูชาโดยเด็ดขาดเพราะไม่งั้นพวกคุณจะต้องถูกจับไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว เพราะตอนนี้ที่กัมพูชาเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันกำลังขาดแคลน แล้วเขาก็ต้องการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นชาวอินเดียแท้ๆถ้าหากไปที่เขมรเผลอๆอาจจะโดนหลอกไปเป็นแก๊งต้มตุ๋นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรโน่นนี่นั่นก็มีการแจ้งเตือนจาก3ประเทศในเวลาใกล้เลี่ยกันนะครับซึ่งหลังจากนั้นไม่นานไม่ว่าจะเป็นสื่อจากอังกฤษรัฐบาลเขมรก็ออกมาบอกว่ารัฐบาลอังกฤษเนี่ยลงข่าวปลอมซะอย่างนั้นส่วนเรื่องที่สื่อเกาหลีบอกว่ากัมพูชาเต็มไปด้วยแก๊งโจรคนเขมรนำโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเขมรเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ามันไม่เป็นความจริงแม้แต่นิดเดียวสื่อเกาหลีลงข่าวมั่วซั่วถ้ามีจริงๆก็น่าจะเป็นคนเกาหลีนั่นแหละที่มาทำกิจการสีเทาหรือว่าธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชาแล้วก็น่าจะหักกันเองก็เลยมีการจับคนของเกาหลีนี่แหละมาเรียกค่าไถ่นะครับส่วนประเด็นของคนอินเดียก็เช่นเดียวกันคนเขมรก็ออกมาบอกว่ามันเป็นข่าวปลอมซะอย่างนั้นแล้วถ้าหากมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆก็ไม่น่าจะใช้คนเขมรน่าจะเป็นคนจากประเทศอื่นเสียมากกว่า ซึ่งทว่าล่าสุดนะครับสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีการจับกุมครั้งใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตึกแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญแล้วตำรวจเนี่ยก็ได้มีการแถลงข่าวว่าได้จับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้นเกือบ200คนโดยประกอบไปด้วยชาวจีนรวมถึงชาวปากีสถานนะครับแม่อะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะขนาดนั้นสื่ออินเดียก็เพิ่งบอกว่ากัมพูชามีโจรเยอะก็ดันอุตส่าห์จับชาวปากีสถานได้ซะอย่างนั้นโดยตึกนี้นะครับในตึกเนี่ยก็โอ้โหมีธุรกิจธุรกรรมผิดกฎหมายเยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีเซิร์ฟเวอร์เว็บพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายรวมไปถึงมีการตั้งตัวเป็นแก๊งอันธพาลเรียกค่าไถ่ด้วยนะครับคือประมาณว่าถ้าใครอยากจะจ้างคนในตึกเนี่ยไปอุ้มใครสักคนก็ให้เข้ามาติดต่อในตึกนี้ได้เลยคือมาตึกนี้เนี่ยครบจบทุกความต้องการ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งผิดกฎหมายนะซึ่งแน่นอนทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการแถลงข่าวนี้อย่างใหญ่โตแล้วนะครับ รวมถึงการจับกุมครั้งนี้เนี่ยไม่เจอคนเขมรแท้ๆเลยแม้แต่คนเดียวนะครับที่ทำงานอยู่ในตึกนี้ก็อย่างที่บอกไปคือมีแต่คนจีนและก็ชาวปากีสถานส่วนรายละเอียดอื่นๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการตรวจยึดเงินได้จำนวนหนึ่งด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่าเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงนะเบื้องต้นเขาก็มีการลงข่าวเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ แน่นอนหลังจากที่มีการลงข่าวไว้แบบนี้คนเขมรก็แห่ออกมาคอมเมนต์กันในทันทีนะครับและพวกเขาก็คอมเมนต์ไปคล้ายๆกันก็คือนั่นไงว่าแล้วหลายๆประเทศที่โจมตีเรามันก็เป็นเพราะชาวต่างชาติพวกนี้นี่แหละที่เข้ามาทำธุรกิจธุรกรรมผิดกฎหมายที่เขมรเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เขมรจะเป็นประเทศที่มีแต่แก๊งอาชญากรนี่ก็พิสูจน์แล้วว่าไอ้พวกแก๊งเหล่านั้นมันเป็นชาวต่างชาติมันไม่ใช่คนเขมรคนเขมรทุกๆคนเป็นคนจิตใจดีอะไรโน่นนี่นั่นแต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่ออกมาบอกว่านี่ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆที่จับผู้ต้องหาได้เกือบ200คนแต่ดันไม่มีคนเขมรเลยสักคนทั้งๆที่ในความเป็นจริงทุกคนก็รู้ๆอยู่แล้วว่าแก๊งพวกนี้เนี่ยมันถูกควบคุมโดยคนใหญ่คนโตของเขมรน่าจะเป็นการจัดฉากเพื่อกลบกระแสโจมตีของสื่อต่างประเทศเสียมากกว่า ว่ากัมพูชาสามารถกวาดล้างแก๊งโจรอุ้มหายพวกนี้ได้แล้วน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับก็นานาจิตตังนะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่คือผลงานที่ดีมากๆสำหรับตำรวจแห่งชาติของเราทำแบบนี้ดีกว่าก่อนหน้านี้เยอะที่คอยแต่จะหาข้อแก้ตัว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามยังไงเราจะต้องมีการชี้แจงไปยังต่างประเทศในหลายๆประเทศที่พวกเขาเคยเข้าใจว่าประเทศของเรามีแต่แก๊งอาชญากรว่าในตอนนี้ได้มีการทลายแก๊งพวกนี้ออกไปบ้างแล้วและกัมพูชายังคงเป็นประเทศที่มีแต่ความสงบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะแก๊งเหล่านี้ไม่ยอมจ่ายค่าตงให้กับทางรัฐบาลพวกเขาก็เลยโดนจับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไหนๆก็จับพวกแก๊งเหล่านี้ได้แล้วทำไมไม่ลองดูล่ะว่าเจ้าของตึกที่ให้พวกเขานั้นเช่าตึกทั้งตึกเขาเป็นใครอยากจะรู้เหลือเกินว่าทำไมเขาถึงได้ปล่อยให้แก๊งพวกนี้เช่าพักอาศัยอยู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าสื่อต่างประเทศไม่เล่นข่าวก็คงจะไม่มีการจับกุมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถือเป็นการพัฒนาที่ดีของข้าราชการเขมรเพราะก่อนหน้านี้ถ้าหากเป็นชาวจีนที่ทำผิดกฎหมายคนใหญ่คนโตของเรามักจะไม่กล้าจับพวกเขามักจะทำเป็นมองไม่เห็นซึ่งมันทำให้มีคนจีนที่ทำธุรกิจสีเทาเข้ามาลงทุนในกัมพูชาเยอะแยะเต็มไปหมด และก็ขยายอาณาเขตของพวกเขาจนกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในแต่ละพื้นที่ไปหมดแล้ว และซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานมากๆแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขได้เลยแต่ในตอนนี้ก็เริ่มมีการจับกุมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตึกแบบนี้มีอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองเต็มไปหมดยังเหลืออีกหลายๆที่ยังไงก็รบกวนเจ้าหน้าที่จัดการให้เด็ดขาดด้วยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะมีการชี้แจงไปยังสื่อจากประเทศเกาหลีหรือเปล่าเพราะพวกเขาลงข่าวว่าประเทศของเรามีแก๊งอาชญากรเอาไว้ใหญ่โตซึ่งสุดท้ายแล้วแก๊งเหล่านั้นมันเป็นแก๊งจากต่างประเทศมันไม่ใช่คนภายในประเทศยังไงก็ขอให้มีการส่งหนังสือไปชี้แจงที่ประเทศเกาหลีด้วยให้พวกเขานั้นออกมาแก้ข่าวให้กับเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าในกัมพูชาจะมีแก๊งโจรอะไรแบบนี้ตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นข่าวปลอมจากสื่อต่างประเทศซะอีกที่ต้องการทำให้กัมพูชานั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไอ้พวกนี้มันคือไอ้พวกขยะไอ้พวกชาวต่างชาติพวกนี้มันทำให้คนเขมรทั้งประเทศนั้นต้องอับอายทำให้คนเขมรทั้งประเทศถูกมองว่าเป็นแก๊งอาชญากรก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับซึ่งถ้าถามว่าเรื่องนี้เนี่ยนาคิดยังไงนะก็คิดว่ามันทะแม่งทะแม่งแปลกๆอยู่นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีแก๊งโจรอะไรแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอก่อนที่จะมีสื่อต่างประเทศรายงานข่าวเตือนอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วทำไมก่อนหน้านั้นถึงไม่มีการจับกลุ่มพอเริ่มมีข่าวก็เริ่มจะมีการจับกลุ่มซะอย่างนั้นนะครับแล้วประเด็นก็คืออย่างที่นาตั้งข้อสังเกตไว้ว่าทำไมไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกแก๊งที่มันอยู่ในตึกเนี่ยทำไมถึงไม่มีคนเขมรซากกับคนโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยนะไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้คิดว่ามันทะแม่งทะแม่งหรือเปล่าที่จับได้เกือบ200กว่าคนเนี่ยแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนในช่องคอมเมนต์ให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยก่อนแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ